วกใบเล็กของเจ้าปลา
ป ยัก
ยักษ์
ยัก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 
พี่ข้าวตูแปล นี่เจ้าปลาตัวเล็กทำอะไร หมวกใบนี้ไม่ใช่ของฉันหรอกนะ ฉันขโมยมันมาละ ฉันขโมยมันมาจากเจ้าปลายักษ์ เจ้าปลายังนอนหลับปุ๋ย ไม่รู้ตัวเลยล่ะ อุ้ย และคงหลับลึกอีกนานไม่ตื่นขึ้นมาง่ายๆแน่ และถึงเขาตื่นขึ้นมา ก็คงไม่รู้หรอกว่าหมวกของเขาได้หายไปแล้ว และต่อให้เขารู้ว่าหมวกหายไป เขาก็ไม่มีวันรู้หรอกว่าฉันขโมยมา แล้วถ้าเกิดเขาสงสัยว่าฉันขโมยหมวกมา เขาก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าฉันหนีไปซ่อนตัวที่ไหน นี่เจ้าปลาน้อย แต่ฉันจะบอกให้พวกเธอรู้ ฉันจะไปหลบที่ดงไม้น้ำ ต้นของมันทั้งสูงใหญ่และมีใบหนา ช่วยบังตาไม่ว่าใครก็ไม่มีทางหาฉันเจอ มี ใครบางคนเห็นฉันเข้าละ แต่เขาสัญญาว่าจะไม่บอกใครว่าฉันหนีไปทางไหน สัญญาไหม สัญญา นี่ ฉันจึงไม่ห่วงเรื่องนั้นเลยสักนิดเลย ใคร
พวกเขาจะไปตังเงินเขา
<laughs> เขาไม่ได้บอกใช่ไหม แต่เขาชี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ ฉันรู้นะว่ามันผิดที่ขโมยหมวกใบนี้ และฉัน ก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของฉัน แต่ถึงอย่างไรฉันจะเก็บมันไว้ อีกอย่างมันเล็กเกินไปไม่เหมาะกับเขาสักนิด ฉันต่างหากล่ะที่ใส่ได้พอดี นั่นฉันมาถึงแล้วล่ะ ดง ไม้น้ำสูงใหญ่และมีใบหนาช่วยบังตา แต่แนว เจ้าปลาใหญ่ทันเห็นไหม ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าต้องทำสำเร็จ สำเร็จหรือเปล่านะ ไปดูกัน นี่เจ้าปลาเข้าดงไม้เหมือนกัน ไม่มีใครหาฉันเจอแน่นอน เจอไหมจะเจอไหมนะ
แน่เลย
ไหนอยู่ไหน มีไหมนะ ล่อมีเหรอ อุ๊ย เจ้าปูเห็นปลาตัวใหญ่แล้ว แล้วสรุป หมวกอยู่กับใครนะ ไหน เปิดให้หน่อย ท่าเดนหมวกอยู่กับปลา
ยัก
ยักษ์
ยัก
แล้วปลาตัวเล็กไปไหนอะลูก
นี่
เอา
แม่ก็กินปลาไปแล้วนะ
น่าจะกินปลา เนาะ ตัวใหญ่กินตัวเล็กอ่ะ
ตัวใหญ่กิน
หมวกใบนี้ไม่ใช่ของเจ้าปลาตัวเล็ก เขาขโมยมันมาจากเจ้าปลายักษ์ และคิดว่าต้องหนีไปซ่อนได้สำเร็จแน่นอน แต่นั่นก็เป็นแค่ความคิดของเขานะ ขอบคุณหนังสือจากทีคิปาร์คอุทยานการเรียนรู้